สวัสดีครับ ผมเบลนะครับ และนี่คือ BELL1987 คนชอบรีวิวครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของรายการเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการจัดอันดับรถซุปเปอร์คาร์นะครับที่เปิดตัวในประเทศไทยนะครับในปี 2020 นี้นะครับ และในตอนนี้นะครับก็มีรถทั้งหมด 7 รุ่นนะครับที่เปิดตัวไปแล้วตั้งแต่ต้นปีนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ 3 อันดับแรกนะครับที่ผมจัดเข้ามาในอยู่ในการรีวิวในวันนี้นะครับยังไม่ถึงขั้นเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ แต่ในเมื่อมันเป็นรถสมรรถนะสูงนะครับที่เปิดตัวในปี 2020 นี้ ผมเลยรวบรวมแต่ละรุ่นมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะครับ อันดับที่ 7 นะครับ Jaguar F Type R เจ้าเสือ Jaguar ตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลัง V8 5.0 ลิตร Supercharge กำลังสูงสุดที่ 575 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Quick Shift ขับเคลื่อน 4 ล้อ ชุดจานเบรกคู่หน้า ดิส twin piston ขนาด 380 มิลลิเมตร จานเบรกคู่หลังดิสเบรกมีครีบระบายความร้อน ขนาด 376 มิลลิเมตร ไฟหน้า LED รูปทรงตัว J Calligraphy มาตรวัด Full Digital ขนาด 12.3 นิ้ว ระบบ Infotainment แบบ Touch Pro และมันยังเป็นรถระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive สามารถทำ0ถึง100 ได้ภายใน 3.7 วินาที และถ้าเทียบเวลา quarter mile นะครับ มันจะทำได้ 11.7 วินาทีเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 6 Porsche 911 Targa 4S Porsche 911 Targa 4 และ 4S เปิดตัวในเดือนพฤษภาคมปี 2020 และราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,100,000 บาทสำหรับตัว 911 Targa 4 และ 13,450,000 บาทสำหรับตัว 911 Targa 4S ในรุ่น 911 Targa 4 มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบขนาด 3 ลิตร พ่วงเทอร์โบกำลังสูงสุด 385 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ 450 นิวตันเมตร จับเกียร์อัตโนมัติ PDK 8 Speed ขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราการเร่ง 0-100 ภายใน 4.2 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 289 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกรุ่นคือ 911 Targa 4S ใช้เครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบขนาด 3 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 450 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา และเกียร์อัตโนมัติ PDK 8 Speed ขับเคลื่อน 4 ล้อ อัตราการเร่ง 0-100 ภายใน 3.6 วินาที และ 0-200 ภายใน 11.3 วินาที และมันทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และ Targa 4S ยังมาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้วพร้อมยาง 245 35 R20 ล้อหลังขนาด 21 นิ้วพร้อมยาง 305 30 R21 ระบบช่วงล่าง Porsche Active Suspension Management พวงมาลัย Power ไฟฟ้า Power Steering Plus ระบบควบคุมแรงบิด Torque Vectoring Plus ระบบควบคุมการลื่นไถล Porsche Macan Management ตั้งค่าเปิดปิดระบบด้วยไฟฟ้า และที่โดดเด่นพิเศษขึ้นมาเลยคือ roll bar แบบ Targa ตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและโลโก้ Targa ตัวรถเนี่ยมีให้เลือกอีกหลายสีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Standard Color นะครับ จะเป็นสีขาว สีดำ สีแดงนะครับ สีเหลืองเมทัลลิก และที่พิเศษก็คือมันจะมี Special Color นะครับ ให้เพื่อนๆได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสี Carmine Red สีเขียว Python Green สีส้ม Lava Orange สีเทา Crayon ก็เพิ่มเงินเพียง 36,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และหรือเพื่อนๆนะครับ อยากจะสั่ง custom สีที่ตัวเองชอบนะครับ ก็สั่งเพิ่มได้เหมือนกัน เพิ่มเงินไม่มากครับ เพียง 994,000 บาท ก็จะได้สีที่เพื่อนๆชอบและก็ถูกใจมากที่สุดแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นรถที่แฟนผมชอบมากๆเลยนะครับ มันเป็นรถสปอร์ต GT นะครับ เครื่อง V8 620 แรงม้า เวลานั่งก็นุ่มสบายนะครับ ภายในกว้างขวาง แต่ถ้าถึงเวลากดคันเร่งมาแล้วก็โอ้โห โลกเปลี่ยนเลยครับ และถ้าเพื่อนๆคิดถึงตัวแรงของ BMW นะครับ เราก็จะนึกถึงตัว M ใช่ไหมครับ M Series ต่างๆ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แรงที่สุดแพงที่สุดของ BMW ที่ใช้เทคโนโลยีจากสนามแข่งมาสู่ Production Car และอันดับที่ 5 ของเราก็คือ BMW M8 Competition รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคมปี 2020 โดย BMW Thailand เป็นผู้จัดจำหน่าย มันมาพร้อมกับค่าตัว 17,999,000 บาท มาพร้อมกับ BSI Standard รับประกันตัวรถ 3 ปี ไม่จำกัดระยะทาง และฟรีค่าบำรุงรักษานาน 3 ปีหรือ 60,000 กิโลเมตร เจ้า BMW M8 Competition Coupe มาพร้อมกับขุมพลัง 4.4 ลิตร BMW M Power Twin Turbo V8 622 แรงม้า และแรงบิดที่ 750 นิวตันเมตร พร้อมระบบ MX Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ M Steptronic พร้อมระบบ Drive Logic มีระบบเฟืองท้าย M Sport Differential และระบบ Launch Control อัตราการเร่ง 0-100 ภายใน 3.2 วินาที และ 0-200 ภายใน 10.1 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 305 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคันนี้ถ้าจับเวลา quarter mile จะจับได้ไว้ที่ 11 วินาที โดยเจ้า BMW M8 Competition ตัวนี้นะครับ ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับตัว M850i นะครับ โดยเพิ่มความโหดและลดน้ำหนักนะครับของรถเข้าไป โดยใช้วัสดุที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างรวมถึงหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ และด้านหลังนะครับก็จะมีducktail นะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกัน รวมถึง diffuser นะครับก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์อีกเช่นกันนะครับ และรวมไปถึงเทคโนโลยีของตัวถังรถคันนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า carbon core ที่มีส่วนผสมของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับไปผสมกับวัสดุอื่นนะครับ เพื่อให้น้ำหนักนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวถังนะครับ โดยภายนอกมีให้เลือก 2 สี สีแรกจะเป็นสีน้ำเงินออกด้านๆ เรียกว่า Frozen Blue Metallic อีกสีหนึ่งเป็นสีเทาด้าน Pure Metallic Silver เริ่มจะเห็นได้ว่าความรุนแรงของการรีวิวรถของเรานะครับ มันก็จะรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะนะครับ ความเร็วความแรงเทคโนโลยีก็จะดีขึ้นตามมาเรื่อยๆ ไปดูกันต่อเลยครับ อันดับที่ 4 Ferrari Roma Ferrari Roma เปิดตัวในเดือนมิถุนายนปี 2020 โดยบริษัท Cavallino Motor ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Ferrari อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 21,230,000 บาท Ferrari Roma ออกแบบให้เป็นรถ GT Daily Use สามารถใช้ได้ทุกวัน โดยสไตล์ตัวรถจะไม่ดิบและโหดจนเกินไป และก็ไม่ดูธรรมดาจนเกินไป เน้นสำหรับผู้ที่ต้องการใช้รถ Ferrari เดินทางท่องเที่ยวขับรถทางไกล Ferrari Roma มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3.9 ลิตร V8 Front Mid Engine Twin Turbo 620 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 760 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 8 สปีดลูกใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ SF90 Stradale ขับเคลื่อนล้อหลัง และเครื่องยนต์รุ่นนี้ในกลุ่มตระกูล V8 ของ Ferrari ได้รับรางวัลชนะเลิศ International Engine of the Year Award ถึง 4 ปีซ้อน มาพร้อมกับระบบควบคุมแรงบูสต์แบบแปรผัน ช่วยให้คันเร่งตอบสนองได้ฉับไวในทุกจังหวะ อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 3.4 วินาที และ 0 ถึง 200 ภายใน 9.3 วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเอาไปจับลงสนาม drag quarter mile เจ้า Ferrari Roma คันนี้ มันจะใช้เวลาเพียง 11.2 วินาที ไปต่อกับอันดับที่ 3 นะครับ Ferrari F8 Spider Ferrari F8 Spider นะครับ เปิดตัวพร้อมกับตัวเจ้า 812 GTS นะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 2020 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 26,350,000 บาท โดยบริษัท Cavallino Motor ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนจำหน่ายรถ Ferrari อย่างเป็นทางการ โดยรุ่น F8 Spider รุ่นนี้ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ F8 Tributo และใช้เครื่องยนต์ที่พัฒนามาจาก 488 Pista คือเครื่องยนต์วางกลางขนาด 3.9 ลิตร V8 Twin Turbo กำลังสูงสุด 720 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 770 นิวตันเมตรที่ 3,250 รอบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด Dual Clutch F1 Gearbox ขับเคลื่อนล้อหลัง มันยังทำอัตราการเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 2.9 วินาที และ 0 ถึง 200 ภายใน 8.2 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Ferrari F8 Spider ยังใช้แนวทางการออกแบบเดียวกับ Ferrari F8 Tributo ซึ่งเป็นดีไซน์ยุคใหม่ของค่าย ที่จะเป็นช่องดักลมที่มีรูอยู่ด้านหน้าที่เรียกว่า S-Duct เพื่อการรีดลมที่ดีขึ้น สปอยเลอร์หลังเปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้น ส่วนหลังคาแข็งควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าสามารถเปิดและปิดได้ภายใน 14 วินาที ในขณะที่ทำความเร็วไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้านำเจ้า F8 Spider นะครับไปจับเวลาที่สนาม Quarter Mile มันจะใช้เวลาเพียง 10.7 วินาทีเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Ferrari F8 Spider นะครับสวยเลยทีเดียว และเชื่อว่านะครับตัวนี้จะเป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับผมเองก็เช่นกันนะครับก็คืออยากได้มามีไว้สักคันนะครับขับเล่นที่บ้านนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องไปนอนฝันเอาก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับสำหรับรถ Ferrari อีกคันหนึ่งนะครับกับอันดับที่ 2 Ferrari 812 GTS
812 GTS นั้นเป็นเครื่องวางหน้า 12 สูบที่ทรงพลังที่สุด ดุดันด้วยพลัง 800 แรงม้า ที่สืบทอดมาจากตำนานม้าลำพอง และออกแบบโดย Ferrari Styling Center ที่มีดีไซน์ท้ายลาดหรือ Fastback Ferrari ประเทศไทยก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข และเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น ในการชมการเปิดตัวรุ่นสปอร์ต เปิดประทุนทรงพลัง 812 GTS และขอมอบพลังม้าลำพองให้ทุกคนมีพลังและกำลังใจตลอดไป ขอบคุณค่ะ
Ferrari 812 GTS เปิดตัวพร้อมกับรุ่นน้องอย่างเจ้า F8 Spider ในเดือนกรกฎาคม เจ้า 812 GTS ตัวนี้มาพร้อมกับหลังคาแข็งแบบใช้ไฟฟ้า พับเก็บได้ ใช้เวลาเพียง 14 วินาที และทำงานได้ในขณะที่รถวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กระจกหลังสามารถควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าได้ และยังมาพร้อมกับล้อฟอร์ชน้ำหนักเบาที่มีให้เลือกถึง 3 สี โดยล้อคู่หน้าขนาด 20 นิ้วพร้อมยาง 275 35 ZR20 และล้อคู่หลังขนาด 305 35 R20 เบรกขนาด 398 มิลลิเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 34,700,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V12 6.5 ลิตร NA สุดโหด สุดเร้า ขับเคลื่อนล้อหลัง กำลังสูงสุด 800 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 718 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ Dual Clutch 7 สปีด และเจ้าพี่ใหญ่คันนี้นะครับทำ0ถึง100 ได้เพียง 2.8 วินาที และอัตราการเร่ง0ถึง200 ภายใน 8.3 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ และมันยังทำสถิติ quarter mile ไว้ 10.2 วินาทีเลยทีเดียว และเจ้า 812 GTS คันนี้นะครับ มีโควต้านำเข้าเพียง 6 คันเท่านั้นนะครับ และตอนนี้ก็มีเจ้าของนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 6 คันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่พลาดนะครับ เดี๋ยวรอรุ่นใหม่มานะครับ และรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่านะครับเป็น Ferrari ที่แรอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับเมืองไทยเรานะครับ โอ้โห เราจะเห็นได้ว่า Ferrari นะครับเปิดตัวรถมาตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยทีเดียวเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นได้ว่าการพัฒนาของ Ferrari นะครับมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวเลยนะครับทำมาขนาดนี้แล้วเราก็ไปต่ออีกคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Ferrari ม้าลำพองสุดโหดคันนี้กับอันดับที่ 1 Ferrari SF90 Stradale Ferrari SF90 Stradale เป็นรถที่มีแพลตฟอร์มใหม่ที่สุด และใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดของ Ferrari ใน Production Car ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid ครั้งแรกของ Ferrari เจ้า SF90 Stradale ใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo วางกลางขนาด 4 ลิตร กำลังสูงสุด 780 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 800 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้า 2 ตัว และด้านหลังอีก 1 ตัวรวมทั้งหมด 3 ตัว เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ในระบบถึง 1,000 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 8 Speed ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 7.9 กิโลวัตต์อาวส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แล้วยังสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟแบบ Plug-in Hybrid ได้อีกด้วย เจ้า SF90 Stradale สามารถปรับรูปแบบการขับขี่ได้ 4 รูปแบบ ประกอบไปด้วย Hybrid Performance และ Qualify อย่างแรกสามารถขับเคลื่อนม้าพยศด้วยการใช้พลังงานของมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้าเพียงเดียว ได้เป็นระยะทางสูงสุด 25 กิโลเมตร โดยจะมีอัตราการเร่ง0ถึง100 ภายใน 2.5 วินาที และ0ถึง200 ภายใน 6.7 วินาที top speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะมี redline อยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาที และมันยังสามารถที่จะวิ่ง quarter mile ได้เพียง 10 วินาทีเท่านั้น เรียกว่าแรงหลังติดเบาะเลยก็ว่าได้นะครับ และนี่ก็คือการจัดอันดับรถซุปเปอร์คาร์ที่เปิดตัวในปีนี้นะครับสำหรับช่องของเรานะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้เราด้วยนะครับ และหลังจากนี้นะครับผมจะพาไปรีวิวรถดีๆนะครับ เชื่อได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับจะเป็นรถอะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ